ป๊าด
โอ้ <laughs> อุ้ย หมาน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 
จังซี่ หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งพ้ออีกแล้ว โอ้ย อ้ายกำลังสิพ้อเอง เอ้า
เจียมเจียงแดงแจ๋
บอกว่าอ้ายพ้อก่อน ป๊าด
มีแต่ตัวงามๆจ้ะ
มื้อนี้ เอาเด้อเด้อ
เอาเด้อ ว่ามันบ่เห็นหน้ามัน
ตัวใหญ่ ปั๊บ
อุ้ย อุ้ย เปิดออก นี่ โอ้ย บ่ได้ฮอดผ้า จะอีหยังดอก
โอ้ย นี่
เอาอย่าไปสูน โอ้ย ตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ย งามคัก ต่อไปข่อยจับเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ วันนี้พาพี่น้องลงท่งลงท่าหากบคือเก่าค่ะ หมานบ่หมานตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ
ตะวันออก
เอา
สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะทั่วโลกมา
แม่น ที่บ่ได้เอ่ยนาม บ่ได้เอ่ยหยังครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา
รับชม
แม่น เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องคือเก่า นี่ครับ ตัวแรกแหกหมาน
ก็สวีทพอเด้อ
แม่น
บรรยากาศจะจับ
นี่ครับ อู้ ตัวแรกตาตีๆเลยครับ
เออ หมานจ้า ของเสาร์นี่
แม่น เห็นฮอยเพิ่นครับ
ลุ้นเบิ่งมื้อนี้ แม่น สิหมานส่ำใด หมานส่ำหวานบ่
หวาน อีหลี อีหลอ
แม่น คือมันแน่นแท้ล่ะ
ฮะ
คือว่าใส่ถุงมือแล้วมันเป็นจะได ได้
นั่นๆๆ บ่ถนัดก็ถอดออกเด้อถุงมือ
มันเจ็บมือแล้วก็สิใส่
มือแตกครับพี่น้อง <laughs> หน้าหนาวมาปีนี้ มือแตกขาแตก เหลือแต่ศพยังไม่แตก <laughs> ต่อไปก็สิเป็นศพละคือ
หมานค่ะ ตัวแรกแหกหมานไป
ไปครับ
ลุยกันต่อมื้อนี้สิหมานส่ำใด
กลับมาใหม่ครับพี่น้อง เช้า โทรมาธุระด่วนครับ ต้องกลับไปก่อน ได้กบตัวเดียวที่แรก เอากลับมาใหม่ครับพี่น้อง เอามาเลยกับพ่อเลยครับบัดนี้ สาวกรรณิกาไปทำธุระอยู่เนาะ นี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ตัวสอง แต้มสองครับ โอ้ย เห็นบ่ครับ มาจับกันเลยครับ แบบสองของเฮา อุ้ยหมุดลง ตับดิ อุ้ยลงลึกลงลึก อุ้ย อุ้ยนี่ <laughs> เธอมาพอท่านแต้มสองคอยมาแล้ว
นะ
เนียน
ไปเลาะเบิ่งงานมีน้ำ ไปคุยกันต่อค่ะ
ไปครับ
หาเนาะ
มื้อเช้าได้ตัวแรกกันเลยกลับไปก่อนครับมัน <laughs> มีธุระจำเป็นกลับมาใหม่ครับพี่น้องสิหมานบ่ บ่ใส่
คนเดียวเลยเนาะ
คนเดียวเลย
บ่ทันได้เห็นอยู่เด้ค่ะ สาวกรรณิกามื้อนี้บ่ทันได้เห็นพอโต
นี่
เอ้า
นอนน้ำครับนอนน้ำ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ถอดถุงมือออกพี่น้องเลย
ไม่เห็นมือไม่เห็น
เวลาเตะกล่องเนี่ยมัน บ่สัมผัส
เอา จับเลยจ้ะ
อุ้ย อุ้ย
อู้ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
ป๊าด
นี่
อุ้ยตัวงาม้
โอ
โอ้
ว้ายโอ้
มันจ้า
ว้าว
ใหญ่แฮงของเพิ่นล่ะนั่น
เขา
นี่โอ้แต้มสามมารัวๆค่ะพี่น้อง
เอ้า เตรียมสาม
ตรงนี้ถือว่าเจ๋งค่ะเปิดเลยพอเลย
เตรียมสามแล้ว
สามแต้มรวดละ มาลุยกันต่อ
ลุยครับลุย
ว่านทำธุระลงลบไปลบมาก็เลยบ่ได้เข้าลงทงลงทาหากบค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลย มื้อนี้ก็จังได้ลงทงหาเนาะ
แม่น
เมื่อวานพอดีธ.ก.ส.เพิ่นออกมาเฮ็ดอันนี้ เฮาก็ต้อง อยู่เฮ็ดค่ะเพราะว่าเพิ่นให้มาเนาะออกมาเฮ็ดประกันราคา
ประกันรายได้
ประกันรายได้เขาจั่งซี้นะคะเฮามีเขาเฮาก็ เฮ็ดไป หากแต่อย่าเอาเงินเพิ่นมาใช้เด้อพี่น้องมันสิหมด <laughs> ยามนั้นบ่มี
เฮ็ดเอาส่วนทางพอได้ใช้
<laughs> แม่นจ้ะเฮ็ดเอาสวนต่างพอได้ค่านมค่ากับข้าวลูกแหล้วเนาะ
แม่น
ค่ากินค่าอยากเอ้า ลุยกันค่ะมื้อนี้ว่าเฮาสิหมาน จักโตจักแต้มแต่ตอนนี้ก็มารัวๆแล้ว สามแต้มรัวของบ่าวสุวิทย์ล้วนๆสาวกรรณิกาจะพอไหมวันนี้น่ะ
<laughs>
<laughs>
บอกแล้วว่าวันพระไม่มีหนเดียว
งานนี้น่าจะมีกบเยอะอยู่เนาะเพราะว่าวันนั้นเรามาก็ได้ไปประมาณ5ตัว
เดือน
5 ตัวรวด
เดือนหนึ่งมันมีกี่อาทิตย์ 4 อาทิตย์
แล้วก็กลับ ไป ลุยกันค่ะ
อย่างก็ยากนะ
ได้จังหมานเทละบาทนี้ <laughs> คือเปิดจนมายังว่าท่านเห็นน้ำเขาอยู่โอ้ยติดลม
ระวังล้มนะ
ไป
ของเรา เลือนตามองอุ้ยอย่าเพิ่งไปเหยียบสิ
อุ้ย แน่ไม่รู้
อุ้ย
ขอโทษ
จมแล้ววะ
อุ้ยไม่เห็นหงเลย
ทำไม
มันมืดเมืองยาอย่ามาแตะ
ดีๆนะมือกล้อง
ข่อยบ่เห็นหง
วันนี้ให้มาเป็นมือกล้องนะ
เออเอาได้ละ
นี่ครับ นี
ป้าป้า
่ ฮะเต็มฮะ
โอ้ยผู้เดียวจักแต้มหาสี่เองจะสิก้าวกระโดดไปไหวอะ <laughs> เฮ้ย
เอาให้มันหมด20
ใจเขาก็อยากหาให้มันหอดอยู่ดอกพี่น้องกะ แต่สิว่าจังไดน้องกบมันมีอยู่ซ้ำนั้น
เนี่ย ก็หาอยู่คนเดียวเนาะ
อยากหมานเฮ้ย
โอ้ยอยากหมาเหรอวะอยากหมาน
พูด อยากหมานอยู่
เดี๋ยวว่าหมา
บ่ได้ว่า
เปิดจังหัวสีแค่นี้เว้ย
เมื่อยมื้อนี้มีแต่บ่าว เอ้ากรรณิกาตีไข่ยังบ่แตกอยู่พี่น้อง ไป ลุ้นกันต่อค่ะ แต่ว่ากะกบกะมีแท้ละ หากแต่ว่าเพิ่นก็มาเปิดไปก่อนละเนาะ
นี่ เนี่ย
เปิดไปแน่อีกแล้วพี่น้องเพราะเพิ่นมาลอยเปิดไปก่อน <laughs> ป้าไว้ว่าสิมาอีกเขากลับมาเปิดคือเก่า
เป็นปักธงไว้เนาะ
บ่ได้ปักธงไว้
ฮะ เตรียมแดกของเพิ่น เอา
โอ้ย
มีเพิ่มง่ายหื้อจะได้
กำลังลงไงนี่จ้ะ
ไหน
เหยียบเด้อ
โอ้นั่น
นี่ เปิดกลัวออกเลย
อู้ จมูกดังคม
สวย
อู้
นี่ล่ะ
คักเลยพี่น้อง
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เข้าใจยัง จับเลยเด้อ
จับเลย
อุ้ย
อุ้ย
ลึก
เปิดพี่น้อง เอ้ย
<laughs> มัน <laughs> ตัวเล็กของข่อยงามที่สุดละ
ได้ตัวแรกก็ล่มแห้งจน ตะกี้บ่ล่มเลยพี่น้อง ล่มค่อยๆ
เย้ งาม บ่หน่อยบ่ใหญ่กำลังพอดีกำลัง
แม่น เอา เป็นกำลังแล้วนะ กบหน่อยนะ
เออแม่นหาแต้ม
มันหน่อยเด้ตัวหนึ่งเสาเขียน
ตัวที่เจ้าได้แต้มสอง
แม่น จับน้ำทายน้ำเลยตัวสองอ่ะ ตัวแรกก็มาแล้ว
ก็มีกบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ของสาวกนิกา ตัวสองเดี๋ยวเป็นสิตามมา
กบก็หลายอยู่เพิ่นก็สิเปิดไปได้หลายตัวเติบอยู่เนาะเมื่อวานเฮาเปิดบ่หมด
แมน
จงไว้ว่าสิบ่ ตาย มาบ่ทันเพิ่นซ้ำก็ยัง
อยู่ใกล้เนาะ นะ แม่นบ่
โอ้ยออก
นะ
เออก็สิว่าอยู่นี่แหละ ฮอยออกใหม่ๆยังไงล่ะ
บ่เอาเคลียร์มึงว่าซั่น
เออ ฮอยยันออกนี่
เออ
ยังมีฮอยเท้าอยู่เลย
แม่น ตัวนั้นคือสิบ่แม่นดอก
บ่แม่นเพิ่นค่ะ
บ่ตัวนั้นอยู่ในไงเด้ ห้อยออกใหม่ๆเองพี่น้องครับฮะ
พ้อรัวๆแท้ล่ะ
มาลงงานใหม่
เฮาพ้อโตเดียวพอหรอ
เขียด เขียด บ่แม่นกบ
โอ้ย กบเพิ่นว่า
หน้าตาก็คือกบจดว่า
เขียดง่าย เอาจับโลด
โอ้ย ว่าแต่กบมึง โอ้ย
ตัวดี รั่วรั่ว โอ้ย ป๊าด แต้มหกสมาหายาก
แม่น แต้มหกจนขาลอยพี่น้องเอ้ย นี่
เออ ขวัญ
มาเด้อ ตัวที่สองของสาวกรรณิกา อยู่บ่ล่ะ
เอ้า บ่อยู่จะได้เห็นหน้าอยู่
โอ้ พุ่นดิ
เอาบ่แห้ง โอ้ย คือไปไกลแท้
งัดค่อยๆ งัดดีๆ พูด พูด เลี้ยว เลี้ยว
เอากบคือเลี้ยวไปจังซั่น
อุ้ย พี่ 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 โอ้ย
สิออก
เกือบ เอ้า จับ โอ้ย โอ้ย
มาเถอะ
โอ้ย ตัวใหญ่
แม่นเนาะ
เอ้า จับ ยังอยู่ใกล้สระ
นี่ เอ้า
โอ้ย มาจ้า โอ้ย กำลังสิออกมา โอ้ย หน้าหมาจนกบหายไปแล้ว ป๊าด พี่น้อง แต้มหก โอ้ย จัดจนกบแห้งหมด
หากะต่อ ลุ้นกะต่อค่ะว่าสิหมาน เออ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่เด้อ
แม่น
เอ้า
บักเหลืองเลย
เหลืองอุยหุยอยู่
โอ้โห
นำฮอยเห็นไถนั่งอยู่นี่ นำไปนำมา มาพ้อ ป๊าด ตีได้ฮอยลง มาพ้องานนี่ล่ะ
เอา งานนี้เพิ่นสูบเนาะ เพิ่นสูบน้ำ มาพ้อเอาพอดี จอดรถเลยก็พ้อเลย ไคแน่อยู่
พอเพิ่นเปิดมาแล้วล่ะ
แม่น
เป็นจังบุญ
<laughs> อยู่ข้างกันเลยพี่น้อง
แล้ว
นั่น นี่ไง ไง ไง
นี่ฮอยไถเล่นมาเว้ย
เออ ตัวนี้สิโตเมาอีกแล้ว ตัวใหญ่อีกเด้นี่ ป๊าด มึงไงงามๆเลย
นั่งบังเลยเด้อ ป๊าด กำลังหลับ
อุ้ย
อุ้ย งามงามงาม
ตัวใหญ่นั่นพี่น้อง
เห็นบ่ อ้าว เอา เห็นมาอีกทีละ มันบ่บังแดด
โอเค อุ้ย ตัวใหญ่เนาะ ป๊าด
โอ้ย อุ้ย หมาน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 
จังสี่ จังสี่ หายใจ หายใจทั้งสองข้างนะพี่น้อง
รั่ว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  ป๊าด อยู่ไกลๆกันเลยนั่น นี่
แม่น
จำไงครูเนาะ
แม่นนี่ นี่ โอ้ย แม่น
นี่ไงหนึ่ง นี่ไงหนึ่งเอ้ย
เอ้ย ตอมอยู่นี่ละบัดนี้ เอ้ย
ว้าย บัดสิพ้อ พ้อง่าย
ๆ กว่าสิพ้อนี่ใจเกือบขาดครับพี่น้อง หายใจเหลือข้างเดียวนี่
เขียดอีหมื่นเขาไง
เขียดอีหมื่น เขียดอีหมื่นก็หลาย
เขียดอีหมื่น เขียดอีหน้า ไปตะเก็บไปแกงใส่อีหุ่มเนาะ
แม่น ย้อนว่าตัวน้อยเนี่ย อุ้ย ได้ไงหนึ่ง นั่น นั่นดิ นี่ ห้อย นี่ นั่นละ เจ้าเขี่ยออกไปบางหนึ่งมัน อาจางปางอยู่
มันไม่ใช่
เอา
อ่ะ
พ้ออีกแท้เอา
อันนี้ฮอยมันนางดอก
ไงสามไงสามมาแน่พันนะ
สอง
เสือคือหยังว่าห้อยห้อยห้อยว่าสิพ้ออีกอุ้ย ไงคู่สามเลยอุ้ยฮะ
ไงงามเว้ย ไงงามไงงาม
ปาดมึงจ้ะ
โอ้ยเขาแต่ได้มา
เนาะ
นี
อี
่
ห้อย
หอยนางนี้
นั่งอยู่นั่นเอง
อุ้ย ไอ้ปากอุ้ยนี่ดิ
อุ้ยเดี๋ยว
ไปหันหัน
เอา
หันให้มันของ
เอา
โอ้หันให้มันเที่ยงเที่ยง
เอา
นี่
อุ้ย
เอาใกล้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 
เปิดไปนั่น
นี่มือตาคุรุ ปาบ ปาบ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 โอ้ยงามแฮง้
อุ ย
จับ
ใหญ่ๆอีกแล้วป๊า
ปั๊บอุ้ยมันสิมันรัวๆ
ด โอ้ย อุ้ยแฝดสาม
หนึ่งสองสาม
แฝดสามครับพี่น้อง
โอ้ ย ไงเรียงกันสามอันเลย
ป๊าด นั่น
เดี๋ยว ไปทันเจ้าแล้ว
จึง เอา ผัวเมียคู่นี้มีแต่แข่งขันกันได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แข่งกับไผเด้อ
มวนไปสั่นละพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ยหมูเด้งมื้อนี้เพิ่นหมานเถิกเลย ตามมาติดๆครับ
อุ้ยไงงามแหงเนาะ
แม่น ว่าแล้วสิตอมแม่
โอ้มาหมานกบไงเด้อบัดทีนี้ หลังจากกบน้ำกบเหนีบ
สามโตติดๆครับ เออจังซี่
หลังจากหมานกบเหนีบกบหมอบ
แม่น
มาบอกของไงงาม ทั้งผีน้ำแห้ง กะเลาะมาจนว่าแหละพี่น้องจังได้มาพ้อเนาะค่ะแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆเนาะไม่มีจุดหมายที่แน่ชัด
คือพี่น้อง แม่น ไม่มีจุดหมายปลายทางคันแม่นขี่รถก็ฮอดกรุงเทพพุ่นละ <laughs> ไปเรื่อยๆ <laughs> เอามองนั้นจงไว้คอยเปิดเด้อ สิเปิดพ้อยามใดเพิ่นก็เอิ้นนะพี่น้องก็เลยบ่พ้อเด้เพิ่น
เอามาคอยพอเนาะนี่นี่หอยนึง
ไป เดี๋ยววันนี้ตัวต่อไปบาสุวิทย์ตะบัด หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งพ้ออีกแล้วโอ้ยอ้ายกำลังสิพ้อเอง โอ้ย
ข้อยก็ว่าแม่นแท้เด้
นะ
ข้อยว่าแม่นเด้แต่ข้อยบ่ทันได้สูนอยู่
เอา แล้ว
อันมันข่อยตัวก็อย่าด่าข่อยเด้อ
50 50 อุ้ยแม่นอยู่ดอกเว้ย
ก็ว่าแม่นเด้อนี่
แม่นบ่
เอาหนังบังเบิ่ง
แม่นบ่
แม่นอยู่นะ
แม่นอยู่นะ
เสียงอยู่ ยาย
นั่นเว้ยอุ้ยเหลือกตาแล้ว
อุ้ยมีแต่กบตื่น
เอาดิเอาดิ สะสะสะ
โอ้
สะสะ
เห็นยัง
เอา
เจียมเจียงแดงแจ๋จับเลยจ้ะ
บอกว่าไอ้บอกก่อนป๊า
อุ้
ดตกกบ
ยมีแต่ตัวงามๆจ้ะ
มื้อนี้สุดๆ
ป๊าดกบไง รัวมาก อันนี้สี่เลยเด้อนี่
สี่เตียบติด ถาก่อนเด้อ
นะ มองหันกะหาแต้มติดเนาะมองงานที่เฮาพอเริ่มเลย
ถาก่อนเด้อกบบ่าวสุวิทย์อยู่ทางพุ่น
ฉันแซงเธอแล้วโย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ บัดสิพ้อ
เมียหมานกะส่ำผัวหมานแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ก็มานำกัน
แม่นบ่
ก็บอก
ว่าซั่นให้ย่างไปเฮือนได้
มานำกันก็บอกกันซื่อๆ เด้อ
เยี่ยม
บอกแล้วว่าให้ไปเปิดหม่องนั้น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น ฉันบอกเธอ
โอ้ย ใหญ่จุดปูดเลย ตัวนี้คือสิโตสักกะปั่น
ไงจูดปูด
นี่
อีบไงไงอะพี่น้อง มา เดี๋ยว เอามือออก นี่ลักษณะ
บัง บัง พี่
พี่น้อง
เออ นั่นแหละ
หน้ามันหันจังซี่เด้อจ้ะ
อุ้ย อุ้ย
กบใหญ่
ไอ้ยะ อุ้ย
กบใหญ่ กบใหญ่ กบใหญ่
อะเกย
อุ้ย กล้องก็คือบ่จับล่ะ
เอ้า กล้อง เดี๋ยว กล้อง กล้อง
อุ้ย พี่น้อง
มึง
ว้าด บ่าวสวิตพ้อของแท้
พ้อของใหญ่ พ้อของใหญ่
มันบ่ตื่นดอก
เอายัง
มันบ่ตื่นดอก
เอาละไป
อุ้ย
เอาเด้อเด้อ
เอาเด้อ ว่ามันบ่เห็นหน้ามันเนาะ เจ้าบ่เงอะหน้ามันออกแน่
อึบ อุ้ย
คือบ่ให้ข่อยจับเหรอ
ฮะ
มือเพิ่นใหญ่
อุ้ย ตัวใหญ่ ปั๊บ
อุ้ย อุ้ย จับกบก็บ่เป็น โอ้ อู้
อุ้ย บอกแล้ว
ตัวนี้เขียวคือลือเลย โอ้ย เสียแต่กล้องบ่ค่อยเป็นใจปานใดเนาะ วงหนึ่ง
อุ้ย ไงปัด ปัดไอ้นั่นเลย
ไงปัดถ้ำ ถ้ำกบพี่น้อง ถ้ำกบ <laughs> อ๋อ หมาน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 
ว่าแล้ว
เอ้ย เจ๋ง เจ๋งไปเลยเพ่
เจ๋งไปเลย เจ๋งไปเลย
พี่เยอะ
ไม่รู้
ว่าแต่ไงครู เอ้า
โอ้โห ได้นี่
แม่นบ่
สีลมๆ แหม
เสียงดังปุกๆ
แม่นบ่
ไงเพื่อนก็ยังวะ โอ้ย จะเป็นบ่คือเด้ โอ้ย ตัวดี
ว่าแต่ห้อยเขาเหยียบไว้
ของพ่ออีกแล้วค่ะ งานนี่ โอ้ย รัวๆ เลย กบไงหรอ
ยังไงนะ
อุ้ย ไม่แสบตา เดี๋ยว เดี๋ยวเหงื่อเข้าตา มา ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เหงื่อเข้าตา
แม่นแท้
แม่น
แม่นแท้
แม่น เออ
แท้แม่น
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่อยากสิหัว
มือเธอก็ใหญ่ๆ เนาะ
อุ้ย เป็นจั่งใด อุ้ย
อู้นกบ
อืม อืม
เอาออก เบิ่ง ย้ำมือออก งามๆ เลย เปิดออก นี่ โอ้ย บ่ได้ฮอดผ้า จะอีหยังดอก
โอ้ย นี่
เอาอย่าไปสูน โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ย งามคัก ต่อไปข่อยจับเด้อ
อุ้ยต่อไปก็จับ
โอ้ยแต้มหกค่ะพี่น้อง โอ้แต้มหกของงานนี้
แม่น
<laughs> สุดยอดรัวๆเลยจ้ะ นี่ ส่ำนี้ก็ได้โอ้ยหมานคักแล้วค่ะ
โอ้ย
บ่ได้ว่าสิหมานง่ายๆเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อน <laughs> เอ้ย
โอ้พระเจ้า
ในที่สุดเราก็มาพ้อหม่องกบอีกเนาะค่ะ เพราะว่าหม่อง ที่เราพ้อไว้คลิปที่แล้วนะคะ กบก็หลายอยู่เนาะค่ะเราก็ไปได้เพิ่มอีกอยู่5โตเนาะแต่ว่าฮอยเพิ่นเปิดไปก่อนนั่นก็หลายค่ะเราก็เปิดนำก้นเพิ่นก็ยัง มีอีกอยู่พี่น้อง ก็ถือว่ามาพ้อหม่องนี้6แต้มรวดก็โอ้สุดยอดละค่ะ เนาะไงล้วนๆ
โอ้ยเขียดอีกโอ้ย
เขียด อีจิก
ไปพี่น้อง พูดถึงอะไรนี่อีนี่เป็นอินเดียอีนี่เป็นดาวอินเดีย
ร้องเพลงอีหยัง
โมลูเอาหมอมนะ
เห็นมุม
อุ้ย
มา
อุ้ยโต
เอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด
อุ้ย เอ็ดเป็ดอาดปาดปาดกบ
โอ้เห็นบ่ล่ะ
เห็น
นี่
เอาจับ
จุบ โอ
อุ้ย
้ ย
กบหมอบกะไงกบไงกะไง นี่
บอกแล้ว อย่าให้มัน สุดยอด
ว่าสิเปิดแล้วได้บางนี่
ว่าแล้วเห็นมันแข็งๆมันนี่
บ่หอยไงอันนี้
บักหอยก็หลายหลายเบิ่ง
กำลังเข้าไงเด้พี่น้องบักหอย
สิได้ทำคลิป
มึ
บักหอยไงอยู่
งนี่
มือหลังเนาะ
เนาะ
มาเอาบ่
อุ้ยพอไง
นี่มีแต่ไงหอยเด้นี่
แม่น จกดีๆเด้อระวังบาดมือเลย
หมดงานเลย
จกถึงปากเพิ่นบาดเลยเด้
นี่ นี่
นี่
นี่ นี่โอ้
เป็นไปได้เอาเกี่ยวเกาะนะ
กำลังอ่อนๆ
เกี่ยวเกาะอันนั้นหนูเฮ้ยหนูเพิ่นว่า
จ้า หนู คือใหญ่แท้ หนูใดอ่ะ
หนูขุน
หนู เนาะ หอยสองไงเนาะ
หอยสองไงหน่วยงามครับ ใช่พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้ย มันเผาหลายตัวนี้
บอก
3 4 5อุ้ย
นี่
ไงหนึ่งคือรูหลาย
โอ้โห
รูหลายเลยรูหลาย <laughs> นี่อุ้ยงามเนาะ
เหลือ อะไร อะไรนะ
กำลังปล่อยแสบจ้ะ
บักหอยเนี่ย
ตัวนี้เนาะบ่เอา
กาแฟปะ
โอ้ <laughs> บ่อยาก
เก็บไปได้ก่อยหนึ่งแล้วครับพี่น้องอยู่งัด เหนียวหมด
ใส่ถุงมือ
ขอเราชีวิตพอง่ายเปล่าพี่น้อง เอิ้นกรรณิกามากำลังสิถ่ายแงะออกง่ายเปล่า มื้อนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วครับพี่น้อง เคลียร์เมิดงานนี้ก็สิกลับ พ้ออีกก็เอาอีกครับพี่น้อง ดีงานบ่ใหญ่ แต่หอยไงก็หลายเด้เนาะ เอาเปิด เอาหอยไปก้อย ไป โอ้ หอยไงหลาย พุ้น สีทองก็มี สีดำก็มีหอยเนาะ
กำลังแซ่บเลยนี่
แม่น
หอยไงมันอร่อยนะจ๊ะ มันอ่อน มันบ่หยาบ ไว้ก้อยไว้ตำส้ม หยังดอก ลูกเขากินดี
แซนด์วิชกินดี
ซ้ายกินดี
เอาพี่น้อง
พี่น้องพากบมาเที่ยวเมือง
แม่น แวะเข้ามาเมืองมาซื้อนี่ครับ ไปใส่กุ้งจ่อมครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ก็เลยมาจบอยู่เมืองเลย
จบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยเด้อค่ะ หมานหลายอยู่เนาะ ตัวใหญ่ๆงามๆค่ะ ประมาณโลนึงพู้นแหละนี่หนักอยู่ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไปกับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ สาวกรรณิกากับบ่าวสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เข้าเมือง พากบเที่ยวเมือง หอยเที่ยวเมืองครับ
ไปตำส้ม
เออ เข้ามาเมือง เข้ามาเมืองนี่เข้ามาแบบสุดอดีตเลยเนาะ เข้าห้างก็ได้คือกันนะ <laughs> ไปครับพี่น้อง กลับบ้าน เดี๋ยวมื้อหลังก็ไปกอกกุ้งจ่อมกันครับ ไปครับ